แม่ค้า ไม่มีวางหน้าร้านแล้ว
เลือกได้เลยค่ะ ไข่น้ำจิ้มราดหรือแยกคะ
ก็
แยกค่ะ
ทุกเพศทุกวัยนะทุกรุ่นทุกอาชีพเลยครับนี่ข้าวจี่ลักษณะนี้ ปรับปรุงมาเป็นนี่เลยเสียบไม้ ข้าวจี่ฮอทดอก
กลม บีบๆให้มันกลมหน่อย ดูก่อนได้ค่ะเลือกได้เลย สองไม้น้ำจิ้มราดหรือแยกคะ ค่ะ
กราบสวัสดีครับทุกท่านครับ PP Food Story นะครับวันนี้มาอยู่ที่ TU Dome นะครับนั่นคือเป็นถนนเชียงรากนะครับนี่นะเป็นถนนเชียงราก
ไม่ดูสิ
แล้วร้านก็จะอยู่นี่เลยยาวเป็นแถวยืดเลย มีของกิน โอ้ยน่ากินมากๆแทบทุกร้านเลยนะครับ บอกให้เลยร้านเนี้ยมีความสะดุดตาและน่าสนใจมากๆนี่เลยนี่เลยเนี่ยนี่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  กลมๆดุ้นๆนะผมเคยเห็นแต่แผ่นๆเดี๋ยวเข้าไปดูกันไอ้กลมๆดุ้นๆเนี่ยมันคืออะไร ทุกคนรู้จักแน่นอน แต่ไอ้แบบว่าที่เป็นกลมๆเนี่ยเหมือนฮอทดอกเนี่ยผมเพิ่งเจอร้านแรกนะ ที่แบบทำแบบนี้เสียบไม้ <laughs> โอ้น่ารักมากเดี๋ยวเข้าไปดูว่ามันคืออะไรและขายยังไงบ้างนะครับ นี่คือข้าวจี่เสียบไม้
ใช่ค่ะ
เสียบเป็นไส้กรอกฮอทดอกเลย
<laughs>
อย่างนี้ไม้เท่าไหร่10 บาท
ไม้ละ10 บาทค่ะ
อันนี้ก็คือไข่ปิ้งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
10 บาทเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
20 บาท
ไข่อบไข่ปิ้ง20 บาทค่ะ
อ๋อไข่ปิ้ง20 บาท
ใช่ค่ะ
เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้นี่ใส่กันเป็นไอ้นี่กันมาเลยนะ นี่ทุกคน อันนี้เราใช้ปั้น10หัวไม้เนาะ นี่เราจุ่มอะไรครับเนี่ย
ไข่ค่ะ ไข่อย่างเดียวเลย
ไข่อย่างเดียว
ใช่ค่ะ
ทั้งไข่ขาวและไข่แดงคือไข่เป็นฟองเลยใช่ไหมครับมาตี
ใช่ค่ะรวมกันเลยใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเครื่องปรุงผสมไหม
ไม่มีอะไรผสมในไข่เลยค่ะ
แล้วข้าวเป็นสีเหลือง
ข้าวเป็นสีเหลืองธรรมชาติค่ะ
ข้าวอะไรอ่ะ เนี่ย
มันเป็น
สีเหลืองมันข้าวอะไร
ข้าวเหนียวนี่แหละค่ะ
อ๋อแล้วทำไมเป็นสีเหลือง
มันเป็นสูตรของเขาอะค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะ มันเป็นสีเหลือง
เป็นสูตรสีเหลือง <laughs> อ๋อ
ใช่ มันเป็นสูตรของแม่
แล้วเขากินกับอะไรครับเนี่ย
กินเปล่าๆเลยค่ะ อร่อย ไม่ได้ใส่ไม่ต้องกินกับอะไรเลย
ไม่ต้องกินกับอะไรเลย <laughs> กินเปล่า
ใช่กินเปล่าๆนี่แหละอร่อย
แต่ถ้าเป็นไข่อย่างนั้นน่ะเราก็จิ้มน้ำจิ้มใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ไข่ต้องกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเพราะมันไม่ได้ปรุงค่ะ
ต้องเรียกว่าข้าวจี่หรือข้าวปิ้งดีไหมคะ
ค่ะข้าวจี่ค่ะเขาเรียกข้าวจี่ค่ะ
ข้าวจี่
ไข่จิ้มราดหรือแยกคะ บาทค่ะขอบคุณค่ะ ก็สี่แล้วค่ะขอบคุณค่ะ นึ่งแล้วก็เอามานึ่ง ใช่ค่ะบางคนไม่ชอบปิ้ง เอาวันนี้จ้ะ ไม้หนึ่ง ตลาดก๊อฟวันจันทร์นะคะพี่ ตลาดก๊อฟแมนชั่นวันจันทร์มันจะลงมา
ตัวนี้นึ่งนะ
ใช่ค่ะ
เอาแยก50ครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อย่างเยอะเลยครับ
เอาขึ้นมาไม่หยุดเลยนะแม่ค้า <laughs> ขายดีจริง
ที่นี่ข้าวจี่ขายดีค่ะ
ข้าวจี่ขายดีจริง
ใช่
เราต้องปิ้งไประยะหนึ่งก่อนแล้วก็ถึงจะมาชุบไข่ใช่ไหมครับ
ให้มันแห้งก่อนค่ะ
อ๋อให้มันแห้งก่อน
ไม่งั้นข้าวมันโดนไข่มันก็เละ
อ๋อ
เราต้องปิ้งให้มันให้ข้าวมัน
ปิ้งให้มันจับตัวก่อน
ให้ใช่ให้มันเกรียมก่อนค่ะ แล้วดูก่อนได้นะคะ
อ๋อเนี่ยปิ้งไปสักหน่อยหนึ่งแล้วก็
ได้ค่ะ
ชุบไข่
ข้าวมันเซ็ตตัวนิดนึง
เป็นไข่ไก่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ไข่เป็ดใช้ได้ไหม
น่าจะได้แต่ก็ไม่เคยใส่
มันจะคาวกว่าไหมเนาะ
น่ากลัวมันคาวค่ะไม่เคยใช้ แต่มันนอกเราก็กินนะไข่เป็ด
อ๋อ
ข้าวจี่ชุบไข่เป็ด
เดี๋ยววันนี้เตรียมมากี่ <laughs> ไม้กับข้าวจี่
ข้าวจี่100เดียวค่ะ
100 ไม้
100ไม้ค่ะ
แม่พูดมาได้100เดียว มันเยอะนะแม่ค้า
<laughs> เหรอคะ ไม่เยอะหรอกค่ะถ้าตลาดแฟดอาจจะทำเยอะแฟดนาวะทำ200ไม้ค่ะ
อ๋อ เป็นไงวะทำ200ไม้ไม่รวมไข่ใช่ไหม
ไม่รวมค่ะ แฟดนาวะคนโรงงานเยอะขายดีค่ะ
วันที่แน่นอนมีไหมวันไหน
ค่ะ
วันที่แน่นอนมีไหมวันไหน
ไอ
ตลาดเนี้ย
ตลาดนี้วันจันทร์ค่ะ
วันจันทร์
ค่ะ
วันจันทร์มาแน่นอนเลยใช่ไหมโอเค
ค่ะ ใช่ค่ะ เลือกได้เลยค่ะ สองไม้เข้ามาเลือกดูก่อนได้ค่ะ
ก็สอบถามแม่ค้านะครับว่าตลาดเนี้ย ไม่มีความแน่นอนในวันอื่นนะครับก็จะเป็นวันจันทร์นะครับสามารถ มาได้เลยตรงนี้ที่ประจำไหมหรือว่า
ไม่มีค่ะแต่จะเข้าวันจันทร์ค่ะ
อ๋อใช่ไหม สวัสดีครับแม่ค้าครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แม่ค้าขายอะไรครับเนี่ย
ข้าวจี่ค่ะ
ข้าวจี่
ค่ะ
ข้าวจี่มันเป็นเงี้ย ข้าวจี่อย่างกับไส้กรอกเลยทุกคนนี่คือข้าวจี่ใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
ผมเห็นได้เขาทำเป็นแผ่นอันนี้คือทำเป็นกลมๆอย่างนี้แล้วก็ชุบแป้งมาหมุนๆ
ชุบไข่ค่ะ
ชุบไข่ไม่ใช่แป้งขอโทษที
ค่ะ ชุบไข่
นะฮะ ข้าวจี่ ที่นี่คือตลาดทียูโดมใช่ไหม
ยูโดมค่ะ
แม่ค้าขายยังไงตลาดเนี้ย
กี่โมงแล้วเหรอคะ
หมายถึงว่ามาขายประจำขายอะไรไหม
อ๋อไม่ได้ประจำค่ะประจำอยู่ก๊อฟค่ะตลาดก๊อฟเลือกได้เลยค่ะ
ไม่ได้ขายประจำนะ
ค่ะประจำที่แฟลตนวะค่ะ
ขายดีขายดีข้าวจี่ขายดีนะแล้วก็ ไข่ปิ้ง อันนี้เป็นไข่ต้มใช่ไหมเนี่ยนึ่งหรือต้ม
เป็นหนึ่ง
เป็นนึ่งนะครับ
น้ำจิ้มราดหรือแยกคะไข่
แยกไปเลย
ค่ะ
อ๋อมีผ่าให้ด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วใส่ไปเลยก็ได้
ได้ค่ะ
โอ้นี่ราดเลยราดเลยราดเลย
ไม้ไม่เอาครับ
ได้ค่ะ
ซีฟู้ดโอ้สีน่ากินจังเลย
เอาไปถึงบ้านกลัวมันจะไม่เข้ากัน
ลูกค้าอันนี้เคยกินใช่ไหมข้าวจี่แบบเนี้ย
เป็น90 บาทค่ะ
ไม่เคยกินชัยภูมิครับ
ผมไม่เคยเห็นเป็นอย่างนี้เห็นเป็นแบบ
จะเป็นแผ่นนะ
เป็นแผ่นใช่ไหมอันนี้เป็นกลมๆเหมือนฮอทดอก เพิ่งมาเห็นเห็นไหมลูกค้ายังเพิ่งมาเห็นเลย
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วไม่ขายที่นี่แล้วถ้าลูกค้าได้ดูคลิปแล้วมันจะตามไปกินอะไรกินที่ไหนได้อะ
แฟลตนวนครค่ะ
แฟดนวนคร
ใช่ค่ะตลาดแฟลตนวะ
ตลาดแฟดนวะอยู่โซนไหนครับ
ค่ะมัน เขาเรียกว่าตลาดแฟลตนะคะมันอยู่ในแฟลตนวะนั่นแหละค่ะมันมีที่เดียว
อ๋อมีที่เดียว
ใช่ค่ะ
แล้วร้านเราแบบนี้ร้านเดียวด้วย
ใช่ค่ะมีร้านเดียวค่ะ
ชื่อร้านอะไรอ่ะ
มันไม่มีชื่อร้านนะคะ
<laughs> ข้าวจี่เสียบไม้ <laughs> ข้าวจี่ไข่ปิ้งเสียบไม้กลมๆเนี่ยใครดูคลิปนี้ก็หน้าตาอย่างนี้เลยนะแล้วก็แม่ค้าหน้าตาดีๆอาหารหน้าตาดีๆใช่เลยนะครับนี่
ใช่ข้าวจี่ไข่ปิ้งอะค่ะ ค่ะ เลือกได้เลยค่ะไม้ ไม้เลยค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่เล่น
ได้ค่ะ
ขายดีไม่ใช่เล่น
เขาซองไม้ ร้อนอยู่ใช่ไหมคะ ร้อนอยู่ใช่ไหม ขอบคุณค่ะดูก่อนได้ค่ะ
ส่วนใหญ่ลูกค้านี่ก็ลาดไปเลยนะ
ใช่ค่ะ
กินเลยกินเลย อดใจไม่ไหว
ไม่ต้องใส่ถุงหรอก
อันนี้คือไม้เดียว 20 บาท
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ทุกท่านนะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับร่ำรวยเงินทองทุกท่านเลยรวยเหมือนลูกค้าที่มาซื้อของร้านนี้แล้วก็รวยเหมือนแม่ค้านี้เลยนะครับทุกท่านนะครับ
ค่ะ
คลิปหน้านะมีร้านดีๆแบบนี้ที่ไหนอีก PP Food Story นะครับจะนำมาฝากทุกท่านอย่างสม่ำเสมอนะครับผมแล้วก็ร้านข้าวจี่มาเจอกันที่ TU Dome นะครับวันจันทร์นะครับผมทุกท่านนะครับคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีขอบคุณมากนะครับแม่ค้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ